ถ้าเราอยากที่จะยกเลิกประกันสุขภาพเล่มเก่านะคะแล้วก็ไปทำประกันสุขภาพเล่มใหม่เนี่ยเราควรจะทำเมื่อไหร่ดีนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเราก็ไปทำเล่มใหม่ตอนที่ตัวเก่ามันครบสัญญาแล้วสิ จะรีบทำเร็วไปทำไม แต่จริงๆแล้วอ่ะประกันสุขภาพเนี่ยจะมีระยะเวลารอคอยโรคนะคะ นั่นก็คือ สามสิบ วัน แปลว่าตั้งแต่วันที่เราทำไปจนถึงวันที่ สามสิบ เนี่ย ถ้าเราป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่คุ้มครองตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งเงื่อนไขหนึ่งก็คือแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีระยะเวลาที่เราจะต้องสำรองจ่ายแตกต่างกันนะคะ ไว้ยกตัวอย่างว่าเรามีระยะเวลาที่เราจะต้องสำรองจ่ายอยู่ทั้งหมด เก้าสิบ วันนะคะ แล้วตั้งแต่วันที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยบริษัทจะแฟกเคลมให้ก็คือเป็นการที่บริษัทประกันเนี่ยจ่ายให้กับทางโรงพยาบาลโดยตรงเลย เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินก่อน ฉะนั้นก่อนที่จะทำประกันเล่มใหม่เนี่ยก็ควรเช็คก่อนว่าตัวเก่าเนี่ยจะครบสัญญาเมื่อไหร่ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยมีระยะเวลารอในการแฟกเคลมเท่าไหร่ ก็จะช่วยอุดความเสี่ยงในเรื่องของระยะเวลารอคอย แล้วก็เรื่องของการสำรองจ่ายไปได้ค่ะ